สวัสดีจ้าพบกับช่องสวนเกษตรทำเงินลุงเพิ่นอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะเฮาจะมาตามเมืองลุงเพิ่นปลูกมันม่วงค่ะ วิธีการปลูกเป็นจังไดเป็นแนวใดเมื่อเมืองเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกการจัดเลี้ยงจัดว่างยอดพันธุ์เนาะค่ะ จะจัดว่างในแนวนอนแบบนี้นะคะ ทุก ยอดต่อยอดเด้อค่ะ แบบนี้เลยเสร็จปุ๊บที่นี่มาเมืองวิธีการปลูกค่ะ ง่ายง่ายค่ะเพิ่นเฮ็ดง่ายง่าย ใส่ปลายไม้เสียบยอดลงไปค่ะ ซ้ำนี่หนึ่งไหมค่ะ แล้วล่ะ เมืองดูค่ะ สุดไม้เลยก็ได้แม่นบ่ค่ะลุงเพิ่น
แม่น
สุดไม้ก็ได้ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เอาจนแล้ว มักลึกเสียบลึกค่ะ เสียบได้ลึกเท่าใดก็เสียบลงไปเลยค่ะ บ่มีปัญหาของการเกิดแม่นบ่ค่ะลุงเพิ่น เอาเสียงลุงเพิ่นคือออย <laughs> เมื่อยหลายบ่ค่ะเฮ็ดงานหลายบ่มื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดจักอย่างแล้วน้อ ง่ายบ่ค่ะ คุณคิมหัน
ง่ายครับ
ง่ายบ่ม่วนบ่
ม่วน
เฮ็ดอีกจักไกลบ่
บ่
<laughs> เอาว่าเอาอีกบ่ เออเบิ่งไม้เด้อค่ะเบิ่งปลายไม้ เบิ่งปลายไม้ค่ะ จะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ มันก็สิพอดีกับ ลำต้นเขาเนาะค่ะ นั่น ปึ๊บเรียบร้อยค่ะ